สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาเที่ยวต่างจังหวัดนะเพื่อนๆแต่ผมมีอุปกรณ์ gadget นะครับที่พกพาไปตลอดนะครับนี่ครับ นี่ ตัวนี้และนี่คือ Powerbank และหัวชาร์จคุณภาพสูงจากแบรนด์ Zmi Cuktech เป็นการรวมตัวกันระหว่าง 2 แบรนด์นะครับ Zmi เนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านสายชาร์จและอะแดปเตอร์ส่วน cuktech เชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่และอุปกรณ์การชาร์จที่ผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ดังทั่วโลกเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าสินค้าที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆวันนี้มีมาตรฐานระดับโลกอย่างแน่นอนและเรื่องราคาก็ถือว่าย่อมเยามากครับ2อุปกรณ์เนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองครับหากมีช่วงโปรโมชั่น flash sale ต่างๆเนี่ยราคาก็ถูกลงไปอีกครับต่ำกว่าพันแน่นอนครับ ภายในอุปกรณ์ทั้ง2กล่องนี้นะครับจะมีคู่มือส่วนตัว power bank เนี่ยจะมีสายชาร์จแบบ Type C มาให้ เรามาดู power bank cuktech รุ่น BP100 ก่อนแล้วกันนะครับ การสัมผัสครั้งแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกชอบมากๆนะครับเพราะว่าเขามีขนาดเล็กมากๆขนาดเขาเองเนี่ยเท่ากับพวกการ์ดหรือว่านามบัตรประมาณนี้ครับ วัสดุคงทนแข็งแรงดีไซน์ดูสวยงามนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่เป็นแบบ สีแบบธารน้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยมีความใสประมาณนี้เลย cuktech ตัวนี้นะครับความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอม เคสของตัวเครื่องที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับหุ้มด้วยวัสดุกันไฟนะครับไม่ลามไฟเมื่อเกิดการไฟไหม้เพื่อนๆจะอุ่นใจมากขึ้นครับเพราะเขามีระบบความปลอดภัยเนี่ยถึง9ชั้นด้วยกันนะครับลองดูตามนี้ได้เลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวเครื่องจะมีพอร์ตการใช้งานอยู่2พอร์ตนะครับพอร์ตแรกเนี่ยจะเป็น USB แบบ Type A จะเป็นการจ่ายไฟออกแบบ Output นะครับจ่ายไฟแรงสูงสุดได้ถึง 33 วัตต์ด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ QC 3.0 และ UFCS พอร์ตต่อไปนะครับเป็น USB แบบ Type C นะครับตัวนี้จะรองรับไฟเนี่ย30 วัตต์ทั้ง Input และ Output เลยนะครับ การจ่ายไฟสามารถใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็ว PD 3.0 สูงสุดถึง 30 วัตต์ สามารถชาร์จ iPhone 15 16 แบตเตอรี่ 0 ถึง 58% ภายใน 30 นาที ถ้าคิดเป็นรอบนะครับก็อาจจะชาร์จ iPhone ได้ถึงประมาณ 2 รอบ ไม่ใช่แค่ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรวมทั้งโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยเขาก็รองรับด้วย UFCS Protocol นะครับช่วยรองรับการใช้งานอุปกรณ์จากประเทศจีนได้มากยิ่งขึ้น Powerbank รุ่นนี้มีน้ำหนักเพียง 195 กรัม และยังสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ถึง 2 อุปกรณ์เลยนะครับ ลองมาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับว่าชาร์จอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการที่ผมทดสอบเท่านั้นนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ Powerbank ตัวนี้สามารถชาร์จอุปกรณ์เนี่ยได้หลากหลายมากๆนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชาร์จเร็วชาร์จไวใช้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือหัวชาร์จ cuktech นะครับรุ่น AC30S อะแดปเตอร์ขนาด 30 วัตต์ที่มีขนาดเล็กและดีไซน์สวยงามน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่แกลเลียมไนตรัส Gen 3 มีขนาดเล็กลงกระจายความร้อนที่ดีขึ้น และประสิทธิภาพที่สูงขึ้น หมดห่วงเรื่องความร้อนสูงเกินด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิสุดอัจฉริยะ ถนอมแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น พอร์ตชาร์จแบบ USB Type C รองรับการชาร์จได้หลากหลาย สามารถชาร์จไวให้กับ iPhone iPad และสมาร์ทโฟน Android ยกตัวอย่างเช่น iPhone 15 16 Pro Max 0-100%ในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 35 นาที ขาพับได้ พกใส่กระเป๋าได้ง่าย ไม่สร้างรอยขีดข่วน ระบบการควบคุมอุณหภูมิที่ตรวจสอบตลอดการใช้งาน อุ่นใจทุกการชาร์จ ด้วยระบบความปลอดภัยถึง 8 ชั้น ระบบป้องกันแรงดันไฟเกิน ระบบป้องกันกระแสไฟเข้าเกิน ระบบป้องกันกระแสไฟออกเกิน ระบบป้องกันไฟกระชาก ระบบป้องกันไฟลัดวงจร ระบบป้องกันอุณหภูมิเกิน ระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ระบบป้องกันไฟฟ้าสถิต ขนาดเล็กกว่าหัวชาร์จขนาด 30 วัตต์ทั่วไป น้ำหนักเบาเพียง 47.8 กรัมเท่านั้น สินค้าเฉพาะหัวชาร์จ Zmi Cuktech เขารับประกันถึง 2 ปีเลยนะครับ บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้นำตัว power bank และตัวหัวชาร์จเนี่ยไปใช้งานในสถานการณ์จริงๆนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่าความรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกกระชับเล็กมากๆเลย สามารถพกใส่กระเป๋าเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของดีไซน์นะครับ ผมมองว่าเข้ากับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองดูสิครับว่าตอนนี้สีท้องฟ้ากับสีน้ำทะเลเนี่ย แล้วยิ่งกับสีตัวเครื่อง power bank ตัวนี้สีสันเนี่ยมันช่างโอ้โห เข้ากันมากๆเลยครับ ยิ่งสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยทำให้ยิ่งดูสวยงามเข้าไปใหญ่เลย เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยนะครับว่าหัวชาร์จและ power bank ของ Zmi Cuktech เนี่ยน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็ลองดูตรงรายละเอียดด้านล่างเนี่ยของวิดีโอที่ผมทิ้งไว้ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ